สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปดนนะครับ 2 เดือนได้ละ กะนี่แหละครับ 2 เดือนที่ผมเฮ็ด ผมสิมาขึ้นโม่ใหม่นะครับ ขึ้นแบบใหม่นี่ครับ เป็นรูปแบบของเรือลำใหม่ จากลำเก่าที่เป็นเรียบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีลวดลายขึ้นมาอีก แล้วก็จะเป็นด้านนอกนี่จะเรียบหมดนะครับ จักสิเป็นจั่งใดล่ะ ตัวนี้ลองเบิ่งนะครับ ผมสิลองเบิ่งเฮ็ดให้มันเรียบคือเรือตกปลานะครับ เรือ อันนี้เขาถอดออกมาคือให้มันจบเลย จบคือลำที่เฮ็ดออกมานี่ จะเป็นไฟเบอร์ทุกชิ้นส่วนนะครับ จะบ่มีไม้บ่มีเหล็กผสม จะเป็นไฟเบอร์เบิด จากเดิมที่เฮาเอาไม้มาเป็นพินเรือ เอาไม้มาเฮ็ดคันเรือ จะบ่มีนะครับ โตพินเรือนี่จะเป็นไฟเบอร์เลย แล้วก็โตคันก็จะเป็นไฟเบอร์ โตดูกกลาง ผมก็ใส่เป็นกงแทนครับ ก็อาจจะติงแหน่เด้อครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่ขากล้องนะครับ นี่ครับ รูปทรงเรือนะครับ จะเป็นขอบเป็นโซ่พินนะครับ แถวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นรูปร่างของเรือลำใหม่ เป็นแค่รูปร่างนะครับ บัดนี้ก็จะเฮ็ดเป็นโม่ออกมา เป็นแบบเรือออกมา เป็นแบบเรือคล้ายๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบที่ผมเฮ็ดไว้นี่ แต่ว่าจะเรียบกว่าม้วนนี้ คือถอดออกมามันจะเรียบเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเรือ 7 เมตรนะครับ โอ้ ย้อนแสงทางนี้ ตัวนี้เป็นทรงเรือ 7 เมตรนี่ครับ เป็นทรงเรือ 7 เมตร แล้วก็มาแก้ท้องให้ทุนกว่าเก่านี่ครับ บ่ม่นปานใด แต่กี้มันม่น ม่นแหลมๆ มันอยากติงแหน่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายทางนี้ให้เบิ่ง มันก็จะเป็นม่นนี่ครับ ท้องจะแบนแหน่จักหน่อย เห็นบ่ครับ มันจะเป็นทรงคล้ายๆท้องเรือไม้ เรืออันนี้ มันก็จะทุนขึ้นมาอีก แล้วก็เรื่องเบานี่ สิเบากว่าที่ผมติดไม้นะครับ ตัวนี้เซฟน้ำหนัก เฮ็ดเซฟน้ำหนัก การขนย้าย แล้วก็ความเร็ว ก็จะได้ดีกว่ากันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่บ่ยาวนะครับ คือ ผมถ่ายลงไว้นี่คือ เดี๋ยวทางช่องเพิ่นสิตัดออกนะครับ เพราะว่า ถ้าเพิ่นตัดออกจาก YouTube แล้ว ตัดออกจาก YouTube แล้วผมต้องมาเฮ็ดช่องใหม่อีก มันสิเป็นการยาก นี่มันก็ 2 เดือน มันก็ 3 เดือนมั้งครับ เขาตัด มันก็ต้องเฮ็ดใหม่ ต้องมารวมคนติดตามใหม่อีก ก็สิยากแน่ ก็เลยต้องมาถ่ายลงเป็นคลิปหน่อยๆ ก็ได้ลงก็ยังไคครับ ก็ไคกว่าบ่ได้ลง ตัวนี้เป็นบ่อเลี้ยงเอี่ยนนะครับ ผมลองศึกษาเลี้ยงเอี่ยนเบิ่ง เลี้ยงปลาไหล ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นโม่โตใหม่ แต่ว่ารูปทรงเก่า เพียงแต่ว่าเอามาแก้ท้อง เฮ็ดทรงท้องใหม่ แล้วก็เล่นโซ่พิน แล้วก็มันสิมีตัวโซ่อีกนะครับ พินด้านบนมันสิโซ่อีก ตัวนี้แค่เป็นแบบท้องเรือนะครับ บัดนี้มันก็สิมีพินด้านบน แล้วก็กง แล้วก็ขันนะครับ ครับ นี่ครับ เบิ่งกันอันนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ผมก็ว่าเฮ็ดทรงใหม่เพื่อหยัง เฮาต้องพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ถ้าเฮาสิย่ำอยู่แต่กับทรงเก่า ทรงเก่าอยู่หั่น มันก็ ตลาดมัน ผมว่ามันอยากอั้นอยากสุดเท่านั้นนะครับ ถ้าเฮาสิเอาแต่ทรงเก่า ทรงเก่ามันก็ดีอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันก็ ผมเบิ่งแล้ว เพื่อดนไป เพื่อไม้มันผุ เพื่อไม้พินมันผุจั่งซี้นะครับ ไม้พินผุหรือเหล็กผุจั่งซี้ การซ่อมบำรุงยากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฟเบอร์ ถ้าเป็นไฟเบอร์เบิดจั่งซี้ คือแตกหม่องใด เฮาก็ปะหม่องหั้น มันก็จบนะครับ อันนี้ถ้าพินไม้หรือพินเหล็กผุจั่งซี้ เฮาต้องรื้อออกใหม่เบิด เฮาต้องมาหุ้มใหม่ ยุ่งยากหลายเทื่อนะครับ การซ่อมก็แพง อันนี้เฮาซ่อมแค่จุดใดที่พัง ถ้าเกิดว่ามันพังมา เฮาก็ซ่อมแต่จุดใดที่มันพังนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ครับผม สวัสดีครับ